ใครที่เล่นยีนมาเกิน 10 ปีนะครับผมรับประกันว่าคุณต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน แบรนด์นี้ชื่อว่านะครับ APC Jeans มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ Paris ก็คือแบรนด์เนี้ย เป็น luxu เรียบหรูมากๆ เป็นสไตล์แบบมินิมอลหน่อย คนยุโรปจะชอบมาก เพราะว่ามันเป็นแบบ Quiet Luxury ไปดูทรงกันก่อนว่ามันทรงเป็นยังไงนี่ครับ ทรงกระบอกเล็ก มันจะเป็นผ้า cotton ร้อยนะครับ ไม่ผสมผ้ายืดตัวเนี้ย ข้อดีของมันคือเป็นผ้าริมแดงด้วยคือคนที่ชอบกระบอกเล็ก แล้วผ้าริมไม่ยืดชอบที่มันเป็นแบบยีนแท้ๆผมบอกเลยว่าคุณจะรักตัวนี้แน่นอน เพราะว่าทรงมันไม่มีอะไรเลยมันจะเป็น detail ที่แบบเรียบๆเอาไปใส่กับสูทใส่กับทุกอย่างมันจะแบบว่า basic luxury นี่ผมก็ใส่กับรองเท้า โลเฟอร์ นี่ detail นะครับ ไปดูนี่มันจะเป็นกางเกง กระดุมเป้ากระดุมนะครับ นี่เป้ากระดุม สมัยก่อนจะมีพวกอดัมเลวีแล้วก็คานเย่เวสใส่อยู่ ผมบอกเลยนะว่า